มาครับอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้ magma มาจาก เมืองจันทร์นะครับ สั่งเฟืองไปแล้วใส่ไม่ได้นะฮะโอเค เดี๋ยวใส่ให้แต่แกรื้อรถมาเป็นซากเลยนะ แต่รื้อออกมารถยังโอเคปกติ 100% นะครับ แต่ ล้อจะมาไม่เหมือนกันสักล้อนะครับ เอ้ยมาไม่เหมือนล้อหนึ่งนะ ซึ่งดุม มันละลายติดอยู่กับตัวกระทะล้อนะฮะเห็นไหม มันละลายนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็โช้คน้ำมันรั่วนะครับ โช้คน้ำมันรั่วนะฮะเช็คเบื้องต้นน้ำมันรั่วนะครับ เห็นไหม ส่วนล้อ สีเหลืองก็ปกติทั้ง3ล้อนะฮะแต่ด้านข้างก็แตกแล้วนะฮะเห็นไหม ด้านข้างก็แตกแล้วนะ แล้วก็ ยางฉีกไปอีกนิดนึงนะครับยางฉีกไปอีกนึง ยางฉีกไปอีกนิดนึง ยางฉีกไปอีกนิดนึง แล้วก็ดุม C hub ด้านหน้า C hub ด้านหน้าก็จะ C hub ด้านหน้าก็จะมีหมอนรองมาเห็นไหมฮะเห็นไหมครับซึ่งคันก่อนหน้านี้ไม่มีรองมานะจ๊ะ แต่ตัวนี้อัดกาวมานะครับดูเอาไม่ออกดูช่วง <laughs> ตอนนี้เอาไม่ออกอยู่นะ เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับเห็นไหมครับรอยกาว รอยกาวนะครับ มอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ 3,600 kV นะครับคันนี้เป็น speed V2 ตัวเดิมนะครับ เพจก็จะเป็น V2 นะเพจ ก็จะเป็น V2 นะฮะมันจะใสกว่า เป็นรุ่นที่เพจสวยมากรุ่นหนึ่งนะ มันมีหลายรุ่นนะ เพจมันจะใสกว่ามันจะสวยกว่าฮะครับ ซึ่งแตกต่างกันนะฮะแต่ละรุ่นมาไม่เหมือนกันนะมาดู เห็นไหมครับเห็นไหม สีคนละสีนะครับเห็นไหม แต่ก็คุณภาพก็เหมือนกันนะแต่สีคนละสีเฉยๆนะ เดี๋ยวคันนี้จัดการให้สปริงก็ยังโอเคนะครับ ทุกอย่างยังโอเคอยู่ ฮับไลท์มาดู นี่อันนี้คือเสียมาหยอดกาวแล้วครับเห็นไหมกล้องมันไม่โฟกัสเห็นไหมครับ จุดนี้เสียนะจ๊ะโอเคนะ ส่วนเฟืองก็ยังเป็น เฟืองเป็น V2 แล้วนะ เฟืองเป็น V2 นะฮะนี่เห็นไหม นี่รถทันไปนานมากแล้ว อันนี้เครื่องเป็น V2 ข้างหลังก็เป็น V2 นะยังใช้งานได้ปกติ 100% นะครับ 100% นะครับนี่เห็นไหม 100% นะครับ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวจัดการให้นะฮะกลับบ้านหล่อเหมือนเดิมนะครับ กลับบ้านหล่อเหมือนเดิมนะครับนะ ส่วนล้อจะเปลี่ยนไหม <laughs> มันละลายคาอยู่ครับข้างใน <coughs> เมื่อกี้เอาไม่ออกต้องตอกออกนะเห็นไหม อันนี้ตัวตอกผมนะใช้ค้อนตอกออก แต่ ซีฮับหลังก็ยังโอเคอยู่นะจ๊ะ ยังไม่เป็นอะไรนะยังไม่ละลายเข้าไปข้างใน เดี๋ยวหล่อกลับบ้านนะฮะ โอเค เดี๋ยวจัดการให้ครับ